สวัสดีครับผม Nut Chordtabs นะครับส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนท่อน intro นะครับเพลงแพ้ความอ่อนแอนะครับของ Silly Fools นะครับในเวอร์ชั่นเล่นแบบง่ายๆนะฮะโดยใช้ capo เล่นนะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่เล่นเวอร์ชั่นปกติยังไม่ได้นะครับลองฝึกเวอร์ชั่นแบบง่ายๆโดยใช้ capo เล่นกันก่อนละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวในช่วงท้ายก็จะมีสอนเวอร์ชั่นแบบปกติที่พี่ต้นเล่นด้วยนะครับโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยแล้วกันครับครับสำหรับเพลงนี้นะครับก็จะมีการจูนสายต่ำลงครึ่งเสียงทุกสายนะครับหรือว่าจูน E flat นั่นเองนะครับสายหนึ่งก็จะเป็น E flat นะครับสายสองเป็น B flat สายสามเป็น G flat นะฮะสายสี่เป็น D flat สายห้า A flat แล้วก็สายหกเป็น E flat นะครับก็จูนสายต่ำลงครึ่งเสียงทุกสายก่อนแล้วค่อยฝึกตามกันนะครับทีนี้ ในต้นฉบับในเพลงนะครับก็ intro เนี่ยก็จะมีการเล่นกีตาร์สองลายนะครับแต่ว่าเวลาพี่ต้นเขาเล่นสดจริงๆนะครับเขาจะเล่น กีตาร์ สองลายเนี่ยผสมกันอยู่ในกีตาร์ตัวเดียวซึ่งจะทำให้ค่อนข้างยากสำหรับมือใหม่นะครับเพราะว่าจะมีการทาบมีการ hammer on pull off ค่อนข้างที่จะยากเพราะว่ามีเป็นกีตาร์สองลายเอามาเล่นผสมกันอยู่ในลายตัวเดียวนะครับทีนี้ เดี๋ยวผมจะแนะนำการเล่นแบบง่ายให้สำหรับ intro นะครับโดยการใช้ capo นะฮะลักษณะนี้คาดไปที่ fret ที่สี่ แทนตัวนิ้วชี้ที่เราต้องทาบ นะครับก็จะทำให้ง่ายขึ้น นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูก่อนนะครับช้าๆเล่นให้ดูก่อนนะครับ อ่านะครับเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคอร์ดแรกกันเลยนะครับจะมีทั้งหมดสี่คอร์ดคอร์ดแรกจะเป็น E นะครับก็เราจะใช้นิ้วนางนะครับในการเล่นกดเบส E ตรงนี้นะครับทีนี้เราก็จะดีดตรงสายห้าก่อนเบสนะครับ สายสี่นะครับดีดตรงสายเปล่าที่เราคาด capo ไว้ แล้วก็ hammer on นิ้วกลางลงมา hammer on คือการตบนะฮะ สายสามนะครับสายเปล่านะครับก็คือที่เราคาด capo นะฮะ นะฮะแล้วก็นิ้วชี้นะครับเราดีดสายเปล่าแล้วก็ hammer on pull off ตรงตรงนิ้วชี้นะครับสายสองนะฮะ hammer on คือการตบ นะครับแล้วก็ pull off ออกคือการเกี่ยวเกี่ยวสายออกมันก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่าแบบนี้นะครับ นะครับทีนี้ต่อมาก็จะเป็นกลับไปที่สายสี่นะครับดีดและ hammer on นะครับ แล้วสายสามแบบนี้ นะครับทีนี้ถ้าเล่นต่อกันก็จะเป็น นะครับ นะครับพอเราพอเราเล่น สายสามเสร็จปุ๊บกลับไปที่สายสี่ แล้วก็สายห้าตัวเบสนะครับใช้นิ้วโป้งมือขวา แล้วก็ hammer on สายสี่นะครับ สายสาม นะครับแล้วก็สายสี่อีกทีหนึ่ง อ่าแบบนี้นะครับช้าๆ นะครับแล้วมาที่สายสี่ สายสาม สายสี่ สายห้า นะครับ แล้วก็สายสี่ hammer on สายสาม สายสี่ อ่าแบบนี้ถ้าเล่นต่อกันนะครับเขาจะเล่นหมดสองรอบนะฮะคอร์ดละสองรอบถ้าเล่นต่อกันก็จะเป็นอย่างนี้ อ่านะครับอ่ะช้าๆอีกรอบนะฮะเดี๋ยวตามไม่ทัน สายสามสายสองดีดและ hammer on pull off แล้วก็ไปที่กลับไปที่สายสี่นะครับสายสี่ตรงนิ้วกลาง hammer on นิ้วสายสาม สายสี่ สายห้านะครับ แล้วก็สายสี่นะครับ hammer on สายสาม สายสี่อ่าจบนี่ครับเล่นสองรอบนะครับโอเคนี่คือคอร์ดแรกนะครับคอร์ดที่สองก็จะเป็น C sharp minor นะครับ C sharp minor เจ็ดนะครับ เล่นจริงๆเล่นเหมือนเมื่อกี้เลยแต่ว่าเราเปลี่ยนแค่เบสนะครับไปอยู่ที่ตัว C sharp ก็คือตัวสายห้าที่เราคาดคาโปไว้นะครับ จริงๆเหมือนกันเลยถ้าสังเกตดูดีๆนะครับแค่เรายกนิ้วนางออกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นอันแรกได้อันที่สองก็ไม่ยากนะครับก็คือสายสายห้านะครับที่เราคาดคาโปไว้ สายสี่นะครับ hammer on เหมือนเดิม สายสาม นะครับสายสอง นะครับสายสี่ นะครับ hammer on แล้วก็สายสามสายสี่ นะครับสายห้านะครับตัวเบส นะครับแล้วก็สายสี่ hammer on สายสาม แล้วก็สายสี่ อ่าเห็นไหมครับมันเหมือนกันเลยนะครับ สองรอบ อ่าโอเคนะครับต่อไปคอร์ดที่สามก็จะเป็น A นะครับ A ก็จะเป็นเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับเล่นลักษณะนี้ อ่าแบบนี้นะครับก็คือเบสตัวนี้นะครับสายห้า fret อ่าสายหกนะครับ fret ที่ห้านะครับตรงนี้เบส A แล้วก็ดีดสายสี่และ hammer on นะครับ สายสาม นะครับ กลับมาที่สายสี่นะครับ สายหก นะครับแล้วก็สายสี่ hammer on แล้วก็สายหก แล้วก็มาที่สายห้า fret ที่เจ็ดนะครับตัวนิ้วนางตัวนี้ นะครับใช้นิ้วนาง นะครับตัวนี้ แล้วก็กลับมาที่สายหกทีนึงแล้วก็สายสี่ครับดีดและ hammer on สายสามแล้วก็สายสี่ นะครับตัวสายเปล่านะครับก็ดูช้าๆดูดีๆนะครับอาจจะงงนิดนึง อ่าแล้วอีกรอบหนึ่ง อ่านี่คือคอร์ด A นะครับต่อไปก็จะเป็น B นะครับคอร์ด B ก็คือเปลี่ยนเบสมาตรงนี้นะครับอาจจะเล่นช้าๆให้ดูก่อนนะครับ นะครับก็คือเปลี่ยนเบสมาเป็นตัว B นะครับใช้นิ้วนางก็ได้นะครับตัวสายหกตรงนี้นะครับแล้วก็ดีดเบสเสร็จปุ๊บสายสี่ hammer on นะครับดีดสายเปล่า hammer on นะครับแล้วก็สายสาม สายสี่ สายหก นะครับแล้วก็กลับมาที่ตัว hammer on สายสี่ สายหก แล้วก็ดีดสายสี่กับสายเปล่านะสายสี่กับสายสามนะครับสายเปล่า อ่าแล้วก็สายหก นะครับสายสี่ hammer on สายสาม สายสี่สายเปล่า อ่าระวังจะงงนะครับอ่าดูใหม่นะฮะ อีกรอบหนึ่ง อ่า นะครับแล้วก็เล่นวนไป นะครับลักษณะนี้ นะฮะก็เล่นช้าๆก่อนก็ได้นะครับท่อนท่อนท่อนต่อไปที่เริ่มร้องเนี่ยก็จะเล่นแบบนี้นะครับก็ลองลองฝึกลองเอาคาโป้มาใช้เล่นดูนะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับครับเดี๋ยวเรามาดูเวอร์ชั่นปกตินะครับที่พี่ต้นเวลาเล่นสดกันนะครับก็เราจะไม่ได้ใช้คาโป้เหมือนเมื่อกี้ละนะครับก็จะยากขึ้นมาพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็อาจจะเมื่อยนิ้วสำหรับมือใหม่หน่อยเพราะว่าต้องทาบค้างไว้นะฮะตัวนิ้วชี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูก่อนนะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับก็เริ่มจากจริงๆอ่ะเมโลดี้ก็จะเหมือนกับที่เราเล่นไปตอนแรกอะครับแต่ว่าเราแค่เปลี่ยนจากตัวคาโป้ที่ทาบเนี่ยมาเป็นอ่าเป็นนิ้วชี้ทาบแทนนะครับก็เริ่มจากนิ้วก้อยนะครับเราจะเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนจากเมื่อกี้แล้วนะฮะอันนี้เราใช้เป็นนิ้วก้อยแทนนะครับแล้วก็ นิ้วชี้นะครับทาบอยู่เฟสสายหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเฟสที่สี่นะฮะ ก็จะเล่นนิ้วก้อยก่อนนะครับเบส สายห้าเอ้ยสายสี่นะครับก็จะเป็นการ hammer on ที่นิ้วนาง นะครับ แล้วก็สายสามนะครับ ไอตัวตัวนิ้วนางเนี่ยพอเรา hammer on ก็ค้างไว้นะครับเสียงจะได้ค้าง สายสองนะครับก็ใช้นิ้วกลางนะครับในการดีดและ hammer on นะครับ เห็นไหมฮะให้ให้เสียงมันชัดแบบนี้นะครับ นะครับแล้วกลับมาที่สายสี่นะครับสายสี่ดีดตรงนิ้วชี้แล้ว hammer on pull off สายสาม สายสี่ สายห้า แล้วก็สายสี่ hammer on แล้วก็สายสาม สายสี่ อ่าแบบนี้นะครับก็จะค่อนข้างยากนะครับจริงๆนะฮะ อ่าเล่นสองรอบนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่านะครับอาจจะเมื่อยนิ้วนิดนึงนะฮะสำหรับมือใหม่คอร์ดที่สองนะครับจะเป็น C sharp minor เซเว่นแบบนี้นะครับเล่นเหมือนเมื่อกี้แต่ว่าเปลี่ยนเบสมาอยู่ที่ตัวนิ้วชี้นะครับที่เราทาบคือนิ้วชี้ตอนนี้คอร์ดที่สองเนี่ยเราจะ ทาบขึ้นมาถึงสายห้านะครับก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ก็จะง่ายกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับก็คือเราดีดตัวเบสนะฮะที่นิ้วชี้ก่อนแล้วก็สายสี่ก็ hammer on ดีดที่นิ้วชี้ hammer on สายสาม สายสอง hammer on pull off เหมือนเดิม นะครับแล้วก็กลับมาที่สายสี่ สายสาม สายสี่ สายห้านะครับ แล้วก็สายสี่ hammer on นะครับสายสาม สายสี่ อ่าแบบนี้เล่นสองรอบ นะครับอ่าดูใหม่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าโอเคนี่คือคอร์ดที่สอง C sharp minor เจ็ดนะฮะคอร์ดที่สามก็จะเป็นอ่า A นะครับนิ้วชี้ทาบเหมือนเดิมนะครับนิ้วชี้ทาบเหมือนเดิมนะฮะก็จะเล่นลักษณะนี้นะครับ นะครับอ่ะก็จะเราก็จะเริ่มจากดีดเบสตัวสายหกเฟสที่ห้าก่อนนะครับเบส A สายสี่นะครับนิ้วชี้ สายสาม อ่าสายสี่เนี่ยนิ้วชี้แล้วดีดและ hammer on นิ้วนาง แล้วก็สายสาม นะครับแล้วก็มาที่สายสี่ สายหก นะครับแล้วก็มาที่ตัว นิ้วชี้นะครับ hammer on นะครับแล้วก็สายเบส แล้วก็นิ้วก้อยอ่าอันนี้ยากหน่อยนะครับมาที่สายห้าเฟสที่ สายห้าเฟสที่เจ็ด นะครับ นะครับแล้วก็มาที่เบสนะครับสายหก แล้วก็สายสี่ สายสาม สายสี่ อ่าเล่นสองรอบนะครับอันนี้ก็คือคอร์ด A นะครับแล้วก็คอร์ดสุดท้ายก็จะเป็น B นะครับคอร์ด B ก็จะเปลี่ยน เบสนะครับนิ้วชี้อ่านิ้วก้อยนะครับมาสายหกเฟสที่เจ็ดนะครับตรงนี้นะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่า นะครับก็คือดีดเบสนะครับแล้วก็สายสี่ hammer on ครับเหมือนเดิม สายสาม สายสี่ สายหก แล้วก็ มาที่สายสี่ hammer on แล้วก็สายหก แล้วทีนี้เราจะดีดสายสี่กับสายสามนะครับปล่อยทีนี้ปล่อยนิ้วนางนะครับดีดสายสี่กับสายสามพร้อมกัน แล้วสายหก สายสี่ hammer on นะครับแล้วก็สายสามนะครับนิ้วชี้ แล้วก็กลับมาที่สายสี่นะครับนิ้วชี้ นะฮะช้าๆก็จะเป็น อ่าเล่นสองรอบนะครับแบบนี้ นะครับอ่ะโอเคก็ลองเล่นวน ดูนะครับถ้าใครเล่นแบบแบบปกติไม่ได้ลองเล่นแบบ ที่ใช้คาโป้ดูก่อนก็ได้นะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับก่อนจากกันไปสำหรับคลิปนี้นะครับกีตาร์ที่ผมใช้อยู่ตัวนี้ก็คือยี่ห้อ Saint Matthew นะครับที่ทางซินกีตาร์นะครับทำขึ้นมาเพื่อให้คนไทยได้ใช้กีตาร์ที่ดีในราคาที่ไม่แพงนะครับสำหรับ Saint Matthew เนี่ยก็จะ เหมาะสำหรับนะครับมีตั้งแต่ระดับเริ่มต้นนะฮะคนเริ่มต้นเล่นเลยไปจนถึงระดับมืออาชีพนะครับสามารถใช้เล่นได้หมดเลยนะครับทุกระดับนะฮะแล้วก็ตัวที่ผมใช้อยู่ตัวนี้นะครับก็คือรุ่น GA ห้า นะครับตัวนี้เนี่ยก็จากที่ผมเล่นนะครับก็คอเล็กเล่นง่ายนะฮะกดง่ายนะครับแล้วเราก็จะมี cut away ตรงนี้นะครับทำให้เราสามารถเล่นล้วงลึกข้างในได้ด้วย นะครับแล้วก็สวยงามนะครับสำหรับตัวนี้ นะฮะสามารถไปลองนะครับกีตาร์ได้ที่ร้านซินกีตาร์ทุกสาขาได้เลยนะครับรายละเอียดผมก็แปะไว้ให้ในลิงก์ใต้คลิปแล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงแค่นี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ